รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับพราวปาริดากันอีกเช่นเคยนะคะกับรายการ ONIE me dee ค่ะวันนี้นะคะพราวพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่กศน.ตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจันทบุรีจังหวัดจันทบุรีค่ะจะพาไปดูศิลปะการเดินเส้นทองที่มีความประณีตสวยงามและมีคุณค่าทำให้ได้รับคัดเลือกจากกศน.จังหวัดจันทบุรีให้ได้แบรนด์โอนี่ด้วยค่ะจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ภายในกศน.ตำบลท่าช้างนะคะอำเภอเมืองจันทบุรีจังหวัดจันทบุรีค่ะซึ่งที่อยู่กับเราสองท่านนี้นะคะท่านแรกค่ะคือคุณครูศิริยาป้องเรือเป็นคุณครูกศน.ตำบลท่าช้างนั่นเองและอีกหนึ่งท่านค่ะคุณครูวารินทร์บุญยรังสรรค์นะคะซึ่งเป็นวิทยากรในการสอนศิลปะการเดินเส้นทองนั่นเองค่ะสวัสดีทั้งสองท่านด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกว่าคุณหนูแล้วก็คุณนก
ค่ะ
คุณนก
ละกัน
คุณนก
ค่ะ
นะคะก่อนอื่นค่ะสงสัยจังเลยว่าศิลปะการเดินเส้นทองเนี่ยมันเป็นยังไงอะคะ
อืม
ค่ะ ศิลปะการเดินเส้นทองอันนี้เราเรียน จากกลุ่มของสมเด็จพระเทพนะคะที่
ค่ะ
มาส่งเสริมให้ชาวบ้านได้รู้จักศิลปะการเดินเส้นทอง
อ
ซึ่งตอนแรกือ่ะก็เข้าใจ
ม
อืม
ว่าน่าจะยากเพราะเป็นงานของสมเด็จนะคะ
สวยเนาะสวย
ฟังจากชื่อ
ฟังจากชื่อเข้าใจ
ดูน่าจะดูยากค่ะ
ยากค่ะเพราะว่าเข้าใจว่าเป็นการปักหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
อ่าใช่ แล้วคือจริงๆมันไม่ใช่การปักหรอคะคุณครู
ค่ะ ไม่ใช่การปักค่ะเป็นการเดินเส้นด้วยสี
อ๋อ
ที่ผสม ค่ะมีส่วนผสมของสี ที่เป็นสูตรของอาจารย์นะคะ
อ
ค่ะ
อ๋อื
ม
ตอนเรียนอ่ะจะเป็นลายหลักๆเลยค่ะลายยากๆนะคะลายไทย
ในพื้นฐานเนาะ อืม
โอ้โหด้านหลังนี้โอ้สวยงามมาก
เช่น ค่ะสุพรรณหงส์นะคะลายกนกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งถามว่ายากไหมยากค่ะ
ยาก
อืม
ค่ะพอเรียนจบคอร์สกันไปแล้วก็เอ๊ะ ถ้าเราทำอย่างเงี้ยถามว่าขายยากไหมยากค่ะ
ค่ะ
แต่เราคิดว่าถ้าเราไม่ทำเลยเพราะว่าพวกนี้เป็นทักษะนะคะถ้า
อืม
ค่ะ
ไม่ใช้ไม่ทำ มันก็จะเขียนไม่ได้
อ
อืม
ก็เลยเอารูปที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดจันทร์นะคะเหลืองจันทร์เป็นดอกไม้ของ
ืม
เอาดอกไม้เหลือง
จังหวัดจันทร์ค่ะ
อ๋อดอกเหลือง
จันทร์
เอามาใส่ในลายถุงเล็กๆค่ะถุงผ้าไว้เก็บของ
จันทร์เหรอคะ อืม
นะคะพวกเวลาเราใส่กระเป๋าใหญ่ๆของจิปาถะอยู่ในนี้นะคะแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็คิดว่ามัน จับต้องได้ซื้อได้อย่างเงี้ยนะคะ
อืม
จะขายได้ง่ายกว่า
อ
ราคามันก็ไม่แพื
ก็เป็นลาย
ม
งเนาะ
ร่วมสมัยอย่างจังหวัดจันทร์มีกระต่ายเป็นสัญลักษณ์ เรา
ค่ะ
อืม
ก็จะเน้นเป็นกระต่ายกับดอกไม้
อ๋
ลงใน
อืม
อ
งานถุงผ้านะคะ
อือฮึค่ะจริงๆแล้วเนี่ยศิลปะการเดินเส้นทองมองดูเหมือนว่าเป็นศิลปะชั้นสูงที่
ค่ะ
ใช
ลวดลายตอนที่ไปเรียน่มาจะเป็นลวดลายแบบทางด้านหลังเป็นลายเรือสุพรรณหงส์บ้างลายกินรีอะไรอย่างงี้บ้างใช่
ลาย ลาย
ค่ะ
ไหมคะ
ไทยๆเนาะลาย
ลายไทย
ซึ่งเราก็มองดูว่าลายพวกเนี้ยมันต้องแบบเฉพาะโอกาสเท่านั้นถึงจะสามารถขายได้คราวนี้ก็เลยมาประยุกต์ให้เป็นลวดลายที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีความน่ารักเพิ่มขึ้น
ไทย ใช่ ใช่
ค่ะน่ารัก
ด้วยแต่ว่าใช้เทคนิคเดียวกันเลย
ใช่ค่ะ
ใช้เทคนิคเดียวกันเลยค่ะเพิ่มเติมก็คืออาจจะเป็นอย่างช่วงแรกๆเราก็จะทำเป็นลายทองนะคะ
ใช่ไหมคะ อืม ค่ะ
อืม
แล้วก็มาใส่สีค่ะเพิ่มมูลค่าขึ้นมาอีก
อ
อ
อันนี้
ืม
า
ก็จะ ราคาหนึ่งพอเรามาใส่สีเพิ่มสีสันก็ อีกราคาหนึ่งค่ะ
อีกราคาหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
คุณหนูคะอย่างคุณนกเองคือเป็นวิทยากรที่สอนเกี่ยวกับศิลปะการเดินเส้นทองนี้เป็นหลักเลยใช่ไหมคะทำไมถึงได้ไปชวนคุณนกเข้ามาร่วมสอนที่นี่ด้วยอะคะ
เพราะพี่เพราะว่าครูนกเนี่ยเขาจะชอบแบบว่างานฝีมือพี่นกเขาจะมีไอเดียแบบดีๆใช่ไหมคะอุ้ยครูทำอันนี้อันนี้นี่ทำอันนี้อันนี้น่าจะทำอันนี้ได้อะไรเงี้ยแล้วเขาพี่เขาก็จะทำแล้วเขาก็จะแชร์ลงในไลน์กลุ่มแล้วพี่เขาจะบอกว่าไอเดียดีอุ้ยครูถ้าแบบว่าแบบนี้มันขายยากเรามาแบบนี้ไหมทำแบบว่าเป็นถุงผ้าเป็นเสื้อเป็นลายนู่นลายนี่คือพี่เขาจะแบบว่าเป็นคนแบบว่าหาของแปลกๆใหม่ๆมาให้กลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความคิดสร้างสรรค์ทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย
อา อืม อ๋อ อืมมีความคิดสร้างสรรค์อะไรอย่างงี้เนาะ อืมงั้นถามคุณนกก่อนว่า
แล้วเขาชอบงานฝีมือด้วยค่ะพี่ก็เลยไปได้ดีหน่อยค่ะ
อ๋อ อย่างปกติแล้วคุณนกทำอาชีพอะไรเป็นหลักหรือว่าทำไมถึงสนใจเกี่ยวกับงานพวกนี้คะ
อ๋อ เป็นครูค่ะเป็นคุณครูเด็กเล็กนะคะ
อ๋อ อ้าว <laughs>
แต่ที่สนใจตรงนี้เพราะว่ามีลูกชาย
อืม
อืม
เล่นกีฬาเลิกทุ่มหนึ่งเขาก็เรียนหนังสือแล้วเขาไปเล่นกีฬาแม่ต้องไปนั่งรอ
เออค่ะ ก็ไม่รู้จะทำอะไร
ไปเฝ้าลูก
ใช่ค่ะไปเฝ้าลูกค่ะก็เลยคิด
อ๋อ
เออ
ว่า เราก็น่าจะ หายใจ
อ่
หา
ทิ้งมันก็ไม่ดี
า
อืม
เนาะเอางานพวกนี้ไปนั่งทำ
ค่ะ อ๋
อ๋อ
คนที่เขาเอาลูกมาเล่นกีฬาก็เห็นเฮ้ยสวย
อ
อ
อ่ะ ก็อืยากได้ก็ขอซื้อบางทีก็
ม
ให้วันเกิดบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คือแสดงว่าเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องของงานศิลปะงานฝีมืออยู่แล้วทำไมถึงสนใจงานนี้คะ
งานศิลปะงาน
เป็นคนที่ชอบค่ะแล้วอยากชอบเรียนรู้ค่ะแล้วชอบตอนแรกฟังดูว่ามันน่าจะเป็นงานที่ยากน่าจะ
อืม
อ้อ
อนุรักษ์เราชาวบ้านอ่ะอาจจะไม่มีโอกาสได้เรียนนะ
อืม
อ
คะ
อื
แล้ว
ืม
ม
เราชอบทางนี้อาจจะมีประโยชน์
อืมอืม
คือเราสามารถที่จะไปถ่ายทอด ให้คนที่สนใจได้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วพอลองเข้าไปเรียนยากจริงๆไหมคะ
โอ้ก็ยากค่ะ ยากมากเลยค่ะ
<laughs>
<laughs> มันต้องมี
เพราะผม
อืม
สูตรผสมสีมีอะไรเงี้ยหลาย
ค่ะมัน มีผสม
อ๋อคือจะยากในเรื่องของขั้นตอนในการผสมสีอะไรแบบนี้เนาะ
อย่างมันมีหลายตัวใช่ ค่ะ
สีแล้วก็การเดินเส้นค่ะ ใจต้อง
อ๋อ
อืม
นิ่งค่ะทำพวกนี้ได้
อืม
อืม
สมาธิด้วยนะคะ
อ
อื
มือต้องนิ่ง
ืม
ม
ค่ะทำ
คือเราเห็นลวดลายต่างๆนี่คือเราใช้มือในการที่จะแบบว่าเอาสีทองเนี่ยมาวาดเป็นลายต่างๆอย่างงี้เลยใช่
อืม
ค่ะ
ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทราบมาว่านี่คือเป็นหลักสูตรของทางกศนด้วยเป็นหลักสูตรฝึกวิชาชีพใช่ไหมคะครูหนูคะทำไมถึงเลือกเอาศิลปะการเดินเส้นทองเข้ามาอยู่ในหลักสูตรล่ะคะ
ใช่ ใช่ หลักสูตร ก็คือบอกว่ากลัวพี่ก็ มีแบบว่าพี่คนอีกคนเขาก็สนใจอย่างนี้เราก็อยากเปิดโอกาสบอกว่ากลัวบอกว่าสูญหายอะไรพูดง่ายๆก็คือเราก็มาต่อยอดพอมีงบนี้มาเสร็จปุ๊บสนใจไหมคะก็มี40ชั่วโมง50ชั่วโมงอย่างเงี้ย มีค่าวัสดุให้ค่าวิทยากรให้อะไรอย่างงี้คือก็ต่อยอดอะไรเงี้ยพี่ๆเขาก็อยากเรียน
อือฮึ
คือบอกว่าเหมือนแบบว่าฝึกมือมันต้องบอกว่านะครั้งแรกอาจจะไม่สวยพอครั้งต่อไปโอเคเริ่มคล่องเริ่มเก่งเริ่มไปเอาไอเดียนี้มาไปเอาลายนู้นมาไป
อืม อืม
ค่ะ
เพ้นใส่ผ้าถุงอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เขียนได้เขียนใส่
อืม
ค่ะ
ผ้าถุงสวยๆ
อ
ใส่เสื้
ได้ใส่
ืม
อ
เสื้อใส่กรอบรูปเป็นแบบนี้ได้
ค่ะ
ค่ะหลากหลาย
คืออันดับแรกมองดูว่าน่าจะเป็นศิลปะที่เราควรจะต้องอนุรักษ์เนาะ
ค่ะ
ใช
และที่สำคัญก็คือสามารถอาจจะสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนหรือผู้ที่สนใจเข้ามาเรียนได้อีกด้วยเพราะว่า
่ ใช่
ใช่ค่ะ
เป็นศิลปะที่เรียกได้ว่าก็น่าจะเป็นหาดูได้ยากหาซื้อได้ยากด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะตอนนี้ลวดลายที่เรามีหลักๆที่เราใช้ในการจำหน่ายคืออะไร
ใช่ค่ะใช่
อืม
บ้างแล้วเราทำบนวัสดุอะไรยังไงบ้างอะ
ค่ะส่วนใหญ่ก็จะทำในถุงผ้า
อืม
อ๋อเป็น
นะคะ
อืม
แบบนี้ไซ
กรอบรูป
ถุงผ้า
ซ์น่า รัก
ค่ะใส่น่ารักเพราะว่าช่วงนี้ งดลดถุงพลาสติกอะนะคะ
ๆค่ะ
อืมใช่เพราะว่าโลก
คนก็จะมาใช้
อ
ร้อน
ถุงผ้ากันและอย่าง
ืม
ไปลงที่ ในใส่ผ้าสักหลาดลงใส่กรอบรูปอย่างนี้ก็เนื่องใน
อืม
ค่ะ
โอกาส
อ๋อ
พิเศษเวลา
อืม
แบบด้านหน้า
คือถามว่าขายง่ายไหมขายไม่ง่ายค่ะแต่ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะอย่างเป็นของที่
อืมอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ระลึกเป็นคือเขาเหมือนช่วยอะค่ะช่วยกลุ่มอะค่ะ
ค่ะ
ก็มาซื้อไปแล้วก็เอาไป เป็นของที่ระลึกสำหรับแขกที่มาเยี่ยมที่อบต
อืมมาดูงานมาอะไร
มาดู
อืม
งาน
งานหรือว่ามีคนขึ้นบ้านใหม่อะไรอย่างเงี้
อืมอืม
อ๋อก็คือมีทำใส่เป็นผ้าสักหลาดแล้วก็ใส่
ยค่ะ จ้ะ
ใช่ใส่กรอบ
กรอบสำหรับเอาไว้เป็นของขวัญแต่ถ้าเกิดว่าเราจะเอาศิลปะการเดินเส้นทองเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันก็คือมีเป็นถุงผ้า
ค่ะ
ถุงผ้า
ค่ะเป็น
แล้วก็มีเป็น
ได้เป็น
ถุงผ้าเป็นเสื้อ
เสื้อ
เสื้อ
ที่อยู่ด้านหลังด้วยตอนนี้ก็คือมี3รูปแบบแบบนี้ใช่ไหมคะและสำหรับลายล่ะคะ
ค่ะ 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 อ๋อลาย
เราทำไมถึงต้องเลือกเป็นลายน่ารักๆแบบนี้ด้วย
ค่ะ เพราะว่าเราจังหวัดจันทบุรีนะคะมีดอกไม้ประจำจังหวัดคือดอก
ค่ะ
อืม
เหลืองจันทร์
อา
อืม
ค่ะ เราก็เลยเอามาลงที่ถุง
อืม
อืม
ให้มันน่ารัก
ซึ่งสีก็เข้ากับเส้นทองแบบนี้พอดีใช่
เส้นทอง
ค่ะแล้วก็กระต่ายก็เป็นสัญลักษณ์สัตว์ประจำจังหวัดจันทบุรีนะ
ไหมคะ
อ๋อ
อ๋
คะเป็นกระต่ายเราก็
กระต่าย
อ
เลยเลือกกระต่ายน่ารักน่ารักมาลงที่กระเป๋าผ้าค่ะ
อืม
อือ
อืม
เพื่อ
ฮึ
สร้างความแตกต่าง
ค่ะ
อืม
คุณครูแล้วจำเป็นไหมคะว่าจะต้องเป็นเส้นสีทองอย่างเดียว
อ๋อไม่จำเป็นค่ะแต่ทีนี้
เป็นสีนี้เนาะ
อ๋อ
เราก็คิดว่า
แต่ถ้าเกิดว่าต้นตำรับเลยจริงๆจะเป็นแบบนี้
เส้นทองเรา เป็นเส้นทองค่ะเรา
อืม
อืม
ถึงว่าถ้าเกิด
นี่ค่ะคุณนก
อย่างนั้นจะเรียบไปก็เลยใส่สี
อ๋อมีประยุกต์ได้ด้วยเหมือน
ใส่สีเพิ่มสีใช่
ค่ะใส่
กัน
ไหมคะเออ
สีเพิ่มสีเหมือนที่
ค่ะ
นกค่ะ
อ๋อลงสี
ค่ะ
ลงสี
เพราะอยากทราบจังเลยว่าขั้นตอนกว่าจะได้ออกมาเป็นเส้นทองลวดลายที่สวยงามแบบนี้มันมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างอะ
มีค่ะเราเนื่องจากเตรียม วัสดุนะคะผ้า
ค่ะ
เราจะตัดออกมาก่อนนะคะแล้วก็ลงเลือกลายที่เราชอบ
อืม
อา
ค่ะเอามาก๊อปปี้
อืม อืม
ตอนแรกก็คิดว่าอุ้ยเราวาดรูปไม่เป็น
อ๋ออืมนั่นน่ะสิ
แล้วจะ
อืม
คะ
เขียนได้ไหมอ่ะ
<laughs>
เออไม่ยากเลยค่ะรูปไหนที่เราชอบเราเอามาลงแล้วก็กด
<laughs> อ๋อมัน
กระดาษ
อืมลอก
จะเป็นกระดาษ
คาร์บอน
ลาย
คาร์บอนกระดาษลอกลายกระดาษ
กระดาษ ค่ะกระดาษลอก
อ๋อ
ก๊อปปี้อ๋อ
ลาย ลงในชิ้นงาน
ค่ะ
ค่ะที่เราจะทำแล้วก็เอามาเดินเส้นทองค่ะ
อืม อ๋อ
อืม
ค่ะ
อ๋ออ๋อ
แต่
ก็เลย
อ๋อ
เมื่อกี้
ทำให้งานยากเป็นงานที่ง่ายขึ้น
ค่ะ อ๋อแต่เมื่อกี้ที่คุณหนูบอกก็คือว่าเรื่องของสีอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะที่มันจะมีความยากทำไมคะมันต้องเป็นสีแบบไหนอะ
ง่ายอ๋อ อืมใช่
มันเป็นสีอะคริลิกที่มีส่วนผสมของกาว
อ๋อ
ค่ะเป็น อาจารย์เขาจะเอามามันมีเป็นสูตรของเขาค่ะมันเป็นสี
อือฮึ คือต้องทำเองไม่ได้มีขาย
มีขายค่ะแต่มันไม่ทน
ไม่ขาย
อ๋อเหรอคะ
ค่ะที่เราไป
มันต้องแบบว่าเราไปซักเครื่องมันจะไม่หลุดไม่ลอกอะไร
อืมอา
ไม่หลุดไม่
ประมาณเนี้ย
อันเนี้ย
ลอก
เทคนิคอย่างหนึ่งใช
เป็นสิ่งที่สงสัยเหมือนกัน่ว่าพอเราทำเสร็จแล้วอยู่บนเสื้ออยู่บนกระเป๋าเวลาไปซักมันจะหลุดหรือเปล่า
อืมอืมอืม
ไม่หลุดค่ะไม่หลุด
มันต้องเป็นสีอะคริลิกอย่างดีอะไรเงี้ยมันจะไม่
ใช่ค่ะมันมีตัว
อืม
ลอกอืม
กาว ที่เป็นตัวยึด
อ๋อ
อืม
ค่ะมัน มีส่วนผสมค่ะ
อืมเท่ากับว่าเวลาเราสอนเราไม่ใช่สอนแค่ว่ามันลงลายยังไงมันวาดเส้นยังไงแต่สอน
ค่ะ
อืม
ตั้งแต่ขั้นตอนในการผสมสีเลย
ใช
ใช่ค่ะผสมสี
ด้วย ใช่ไหม่คะซึ่งตรงเนี้ยเป็นจุดที่สำคัญเป็นหัวใจหลักของการทำงานนี้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะการออกแบบ
อือฮึ
การออกแบบลวดลายที่จะลงให้ดู
ถ้าสมมุติว่า อืม
อืม
น่าสนใจอะไรแบบ
ยังไง
อืม
นี้ค่ะ
อะคะ
ก็อย่างเราชอบ ดอกไม้
ค่ะ
ค่ะก็หาภาพดอกไม้สวยๆ
อ
อืม
นะคะ
า
ในเดี๋ยวนี้เรา search หาได้ง่ายๆนะคะใน
อืมอืมอืม
Google ใน Pinterest ค่ะหาภาพมาแล้วเราก็เอามาลงค่ะปริ้นออกมา
ค่ะ อืม ค่ะ
มาเดินลายเส้นกด Copy กระดาษลงใน
อือฮึ
อืม
ถุ
อ
งผ้าในผ้านะคะที่เราจะทำ
ื ม
ค่ะเพื่อง่ายง่ายกับการ
อืม
อืม
ไม่จำเป็นว่าอุ้ยเราเขียนภาพไม่เป็น
อื
อืม
ค่ะ
ม
แล้วจะทำไม่ได้
ค่ะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะอันเนี้ยคือเรา
อ๋อ
อยากได้อะไรเราก๊อปปี้ลงมาเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เท่ากับว่าอันดับแรกคือเราต้องมีไอเดียก่อนว่าเราอยากได้ผลิตภัณฑ์ของเรานั้นเนี่ยเป็นลวดลายไหน
ค่ะ
ลวดลายไหน
ใช่ไหมคะคือไอเดีย
ค่ะ
อืม
มันต้องจุดประกายตั้งแต่ตอนเลือกลวดลายเลยพอได้ลวดลายมาเสร็จแล้วคราวนี้มันก็จะสู่ขั้นตอนที่ยากขึ้นไปนั่นก็คือเรื่องของการผสมสีที่บอก
ค่ะ ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะผสม
ใช่ไหมคะเราก็จะมีการสอนตั้งแต่การแนวคิดต่างๆอะไรแบบนี้เลยเนาะ
ค่ะค่ะ การออกแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าเออเราจะทำยังไงให้ดูสิ่งให้สิ่งที่เราทำน่าสนใจ
ค่ะ แล้วตอนที่เราเปิดหลักสูตรอะค่ะว่าจะมีศิลปะการเดินเส้นทองแบบเนี้ยมีคนที่สนใจเยอะไหมคะ
ก็
ก็เยอะอยู่นะคะเนาะเพราะว่า
เยอะค่ะ
อืม
ตอนข้อแรกๆก็รับ30คน30 คนก็คือก็เต็มนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
พอมาเรียนของกศนก็ไม่ต่ำกว่า15คนอย่างนี้ก็เต็มอะไรเงี้ยเพราะว่าอยากให้ป้าๆเขาแบบว่าฝึกแล้วแบบว่าคือแบบว่ามีการทำที่
อ๋อ ค่ะ โอ้โฮ อา
สมาธิ
สม่ำเสมอมี
อ
ค่ะ
สมาธิอะไรเงี้ย
มีสมาธิ
ืมแล้วผู้ที่มาลงเรียนนี่เขาทำกันได้ไหมคะ
เพราะว่า
ได้ค่ะ
ได้
<chuckles>
ได้ค่ะ
ได้ค่ะก็จะมีพี่ๆอะไร
เออ ไม่ได้ยากจนเกินไป
ไม่ยากค่ะ
ได้
เนาะ
ถ้าเราเดินเส้นลวดลายง่ายๆ
ค่ะ
ไม่ยากค่ะ
อืม
อ๋อ
สำหรับผู้สูงอายุก็
ก็สามารถทำได้ด้วย
เป็นการค่ะมีการพบปะพูดคุยไม่เป็นโรคซึมเศร้านะคะ
อื มอ๋อ
ผู้สูงอายุได้มีการพูดคุยกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออ
ไม่ต้องอยู่บ้านอย่างเดียวเหงา
อือฮึ อืมอย่างตอนที่เราไปสอนคนที่สนใจที่จะมาลงหลักสูตรนี้อะค่ะ
นะคะ
basic เลยพื้นฐานคือเราต้องเริ่มจากยังไงก่อนนะคะ
เบสิก
แบบทำในถุงผ้าแบบนี้หรือทำในนี้
จริงๆใจรักก่อนไหมคะ
อืมใจ
ค่ะต้อง
อืม
<laughs> ใจรักนะ
มีใจรักก่อนค่ะเป็นคนที่ชอบ
อืม
ทำแต่ส่วนใหญ่อะคนที่มาทำตรงนี้ส่วนมากจะชอบงานประดิษฐ์ประดอยนะคะทำอะไรต่ออะไรเรียนกับคุณหนู
อา ค่ะ
อืม
มาอย่างเงี้ยค่ะ
คือแค่มีใจรักก็
มีใจ
ค่ะ
สามารถเข้า
รัก
ค่ะ
มาเรียน
ค่อยๆทำ
มีใจรัก
ได้
เพราะว่า
ค่อย
เราเริ่มจากทำถุงผ้าไหมคะหรือว่าทำแบบเป็นผ้าสักหลาดแบบไหนง่ายสุด
ๆอ๋อถ้า
ถ้าง่ายสุดผ้าอะไรอะพี่นก
นก เป็นถุงผ้า
<laughs> ถุงผ้าจะง่าย
ถุงผ้า
ค่ะเป็นผ้า
ที่สุดใช่เปล่าคะ
มัสลินผ้าได้ดิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
สีมั
ืม
ใน
นจะเกาะดีเนาะสีมันจะอยู่คงทนแล้วบอกว่าไม่หลุดอะไร
ค่ะ ค่ะเราใช้
อ๋
เงี้ย
ค่ะวัสดุจาก
อ
อืมอืม
ธรรมชาติผ้าที่เป็นผ้าธรรมชาติผ้าได้ดิบ
อืม อย่างงี้ถือได้ว่าเป็นลายพื้นฐานเริ่มต้นได้
ลายพื้นฐาน
ได้ค่ะได้ค่ะเพราะเป็นลายเส้นง่ายๆที่ไม่
ไหมคะ อือฮึ อืม
อืมอืม
ซับซ้อนไม่เหมือนลายกนกไม่เหมือนลาย
อา
เรือสุพรรณหงส์นะคะอย่างนั้น
อืม
ค่ะ
ละเอียดอย่างนี้ก็
ค่ะ
อืม
ถือว่าเป็นงาน ร่างแบบ
ค่ะ
อันนี้จะแบบ
ง่ายๆ
อาอืม
อันนี้จะเป็นชิ้นเล็กๆแต่ถ้าใส่ผักผ้าสักหลาดก็จะเป็นแบบว่า
ค่ะ ชิ้นเล็ก
ชิ้น
กรอบ
ๆค่ะ
ใหญ่ๆไปเลย
รูปอลังการ
กว่าจะได้แบบนั้นนะคะ
ลวดลาย
โหนาน
มันต้องใช้เวลานานแค่ไหนแล้ว
ลายต้องแบบนั่ง
เพราะว่าทำเขียน
ต้องแบบฝึกฝนกันขนาดไหนคะ
นิ่ง
กับผ้าสักหลาดตอนกลางคืนเขียนไม่ได้ค่ะ
ทำไมอะคะ
มืดค่ะมองไม่เห็นเลยค่ะ
ๆมันต้องแบบว่าต้องแบบว่าที่
เหรอ
ต้องมีแสง
สว่างสว่างมีแสงแล้วก็แบบค่อยๆต้องนิ่งๆต้องค่อยๆ
อ๋อ
ค่ะแล้วก็ยากความยากก็คือการกดลายลงไปในผ้า
ลากอะไรเงี้ย
อ
ที่เราลอกื
อืม
ม
ลายลงไปในผ้าค่ะมันก็จะยากมันไม่ค่อยติด
อ๋อแต่ถ้าลายไม่
ค่ะ
อ๋อ
ถ้าลอกไม่ชัดเจนมันก็จะไม่ค่อยสวย
ก็ไม่สวย
อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพืราะว่า
ค่ะ แล้ว
ม
ถ้า
มือต้องนิ่งของนกก็ เริ่มจากยาก มาหาง่ายแต่พอเราครู
อืม
มาสอน
หนูจะเปิด
อืม
คอร์สที่จะสอนกลุ่มสนใจเรียนเส้นทองก็จะเอาลายง่ายๆก่อนแล้วค่อยไปหายาก
เอาโอเพนหลากหลายอะไรเงี้ย
อ๋อ
ค่ะ
ตอนคุณนกไปเรียนเขาสอนลายยากเลย
ยากมาก่อนเลยค่ะ
ก็มาแบบอลังการอะไรเงี้ย
แล้วค่อยมาประยุกต์ให้เป็นลายง่ายๆแต่พอเราจะมาถ่ายทอดเราต้องเริ่มจากลายง่ายๆก่อนเดี๋ยวผู้เรียนหมดกำลังใจ
ค่ะ ง่ายไป
ใช่
นะ
ใช่ค่ะผู้เรียนเป็นสวนะคะ
นี่แบบนี้เลยนะแบบนี้เลยค่ะลายแบบนี้เลยเนาะเป็นผ้า
เออ
ค่ะ
ขาวเป็นผ้าขาวเขาจะแจกแบบ
เนี่ยค่ะ
อือฮึ
นี้
เนี่ยค่ะเขา
แบบเป็นแบบอลังการ
แจกมาแบบ
โอ้โ
อะไรเงี้ย
นี้เลยค่ะแล้วก็ทำ
ฮ
อืม
ค่ะ
อันนี้คือเราลอกลายลงไปเสร็จเรียบร้อย
อ่า
เนี่ยเห็นไหมยังมีร่องรอยของ
แล้วใช่ไหมคะ
อืม
ดินสอเห็นไหม
อ๋ออันนี้คือ
ลอกลาย
คะ
ไม่ใช่สีทอง
ค่ะเป็นสีไม่ใช่สีทอง
แต่นี้เป็นสีน้ำเงิน
อันนี้
ค่ะ
ค่ะโอ้โฮ
ลายอะไร
ลวดลาย
สวยมาก
พี่นกยูงเนาะ
นกยูงค่ะ
อือฮึ
นกยูง
อันนี้ที่เรียนครูเขาก็จะสอนเราเรียนกับผ้าแบบนี้เลยค่ะยากเลยค่ะ
อ๋อ
ผ้า
แล้วพอผ้าเสร็จก็จะมาเป็นผ้าสักหลาด
มี สักหลาด
โอ้โฮพอผ้าสักหลาดเราใช้ดินสอร่างมันมองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมคะ
ไม่เห็นค่ะต้องใช้
มี คู่กันด้วยนะ
ค่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วต้องมี
กระดาษคาร์บอนกดค่ะ
อือฮึ
กดลาย
แล้วมีกระดานเนาะมันต้อง
ค่ะ
ค่ะค่ะมีกระดานมีคลิปหนีบให้มันตึง
เอาคลิปหนีบหนีบให้แบบว่าให้เรียบๆให้มันตึงอะไรอย่างงี้ไง
อ๋
ค่ะ
เวลาเขียนลายมามันจะได้แบบว่าสวยแบบ
อ อื
ค่ะ
คมอะไรอย่างงี้ค่ะเหมือนที่พี่นกกำลังเขียนอยู่ค่ะ
มค่ะ อื
ก็จะมีคลิปหนีบ
มๆ
แล้วก็แบบว่าเข็มแบบว่ายึดให้ตึงๆอะไรเงี้ย
ตึงตึงตึงผ้าให้ตึงไว้อะค่ะ
อ๋อต้องทำผ้าให้ตึงด้วย
ใช่ ค่อน
ค่ะ
เพื่อที่จะง่ายต่อการ
ข้างแบบละเอียด
การ
ลงลายต่อการ
ใช่
ลงลาย
เขียนต่างๆใช่ไหมคะ
ค่ะอืม
คราวเนี้ยเราเห็นแล้วว่ามันมีขั้นตอนการทำเนาะที่ต้องใช้เรียกว่าสมาธิค่อนข้างสูง
อืม
ค่ะ
แล้วก็จริงๆเป็นสว สูงวัยก็สามารถทำได้เหมือนกันคราวนี้ตลาดเป็นยังไงบ้างอะคะพอ
ค่ะใช่ค่ะ
ตลาดเหรอ
เราทำออกมาแล้ว
ก็ได้เรื่อยๆค่ะถ้าเป็นถุงพวกนี้นะคะจะขายง่ายค่ะ
อืม
อืม
จะขายง่ายก็พอดีรู้จักกับร้านที่ร้านแถวริมน้ำอะนะคะก็ไป
อืม
ค่ะ
ฝากเขาขายค่ะ
อืม
อ๋อมีตลาดอยู่ไปเดินริมน้ำจันทบูรณ์ก็สามารถอุดหนุนได้
ค่ะฝากเขาขายค่ะ ค่ะบางที
แล้วคุณนกใส่พวกของหอมปะพวกไม้หอมพวกอะไรเงี้ย
ค่ะแล้วก็มี เป็นถุงดับกลิ่นค่ะจะทำใบเล็กกว่านี้หน่อยค่ะ
อือฮึ
อ๋อถุงดับกลิ่น
อืม
ดับกลิ่นในตู้ค่ะ
อ๋อ
อือฮึ
อืม
เป็นพวกชาใบชาแล้วก็เป็น
อืม พวกใบเตยว่าพี่อืม
ใบเตยอย่างเงี้ยค่ะไว้ใส่ในตู้ลดกลิ่นอับในตู้ให้หอมๆอะค่ะ
อืมก็แล้วแต่
ถ้า
อ๋อ
ว่าจะไปประยุกต์ใช้เป็นแบบไหน
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้อย่างที่ถามคุณหนูไปก็คือว่าตั้งแต่ตอนแรกที่เราเปิดก็มีผู้ที่สนใจที่จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องศิลปะการเดินเส้นทองเนี่ยก็มีความเยอะอยู่เหมือนกัน
อืมอืม ค่ะค่ะ
แล้วปัจจุบันล่ะคะเป็นยังไงบ้างหลังจากเปิดมาตอนนี้ระยะเวลานานแค่ไหนแล้วสำหรับหลักสูตรนี้
3 ปีมา
3
3
แล้วนะคะ
ปีค่ะ
ปีแล้วเห
3
เราเปิดตั้งแต่
รอคะ
ปี
ปี60เนาะ
60
โอ
60มา 61ก็เรียน
้ แสดงว่าก็ยัง
ค่ะ
อันนี้ก็คง
มีผู้ที่
ยัง
อยู่ค่ะ
สนใจเรื่อยๆ
คงอยู่ค่ะ
ก็จะมีครูนกครูพีนกพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลุ่มที่30คนก็ยังคงทำเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
อือฮึค่ะ
แต่คือเราก็ไม่ได้ทำแบบว่ามาไว้เยอะอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าสี
มา อ่า
อืม
ถ้าสมมติว่าผสมแล้วเราไม่ใช้มันก็จะบูดเลยอะไรประมาณเนี้ย
ไม่ใช้
เห
ค่ะมันก็แข็ง
มันก็เสีย
รอคะ
มันก็เขียนไม่ได้มันก็เสียมันแพงด้วยนะคะ
ไปเลยแข็งไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเ
ค่ะแพง
ชุดหนึ่งก็
พราะฉะนั้นคือถ้าเราคิดว่าเราจะทำผลงานพวกนี้ออกมาก็ต้องทำแล้วก็ต้องใช้เลยแล้วก็ใช้ให้หมดด้วย
ให้หมดเลยค่ะ
ใช่
ทำผสมก็ต้องให้เสร็จให้จบ
ค่ะ
ค่ะ
อือ
อืม
เขียนไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะคะแล้วก็หยุด
ฮึ
อืม
ค่ะทำน้อย
อืมแต่คิดว่าจะต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์อะไรออกไปอีกบ้างเปล่าคะ
ตอนนั้นที่ออกบูธก็งานผลไม้แล้วคราวนี้เจอโควิดเงี้ยจันทร์ก็ไม่ได้จัดเนาะ
อ่า
อือ
ค่ะ
ปกติก็จะมีงานทุเรียนโลกอะไรเงี้ยพี่ๆเขาจะไปนั่งเขียนขาย
ฮึ อืม
เสื้อ
ออกบูธของสตรีอาสาก็จะเอาตัวนี้ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
พอนี่เขาจะมีคนมานั่งเขียนอย่างงี้ก็มาสั่งแล้วก็รอรับไปเลยเดินงานก็มารับไปอย่างเงี้ย
อือฮึ
ค่ะ
อืม
พอคราวนี้โควิดเจอโควิดมาเราก็ไม่ได้ออกบูธเขาไม่ให้ชุมนุมกันเลยก็เลยแบบไม่ค่อยได้ทำตัวนี้
อา ผลิตภัณฑ์ก็เลยยังมีประมาณนี้อยู่
ค่ะประมาณ
ค่ะ
แต่เชื่อว่าเดี๋ยวต่อไปน่าจะต้องมีการคิดค้นอะไรใหม่ๆขึ้นมาได้อีกใช่ไหมคะเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยศิลปะการเดินเส้นทองเนี้ยเป็นผลิตภัณฑ์เนาะที่ได้รับคัดเลือกจากกศนจังหวัดจันทบุรีด้วยให้ได้รับแบรนด์
นี้อยู่ ได้ อืม ค่ะ
ONIE จุดเด่นของเราคืออะไรทำไมเราถึงได้รับคัดเลือกอะคะ
อืมก็คือที่อื่นยังไม่ค่อยได้เรียนศิลปะเดินเส้นทองรู้สึกว่าจันทบุรีมีคลองอะไรกับท่าช้างแต่ท่าช้างกลุ่มจะเยอะกว่าแล้วก็ทำต่อเนื่องอะไรอย่างนี้ค่ะพอบอกว่าเอาไปโชว์เงี้ยอุ้ยสวยอะไรเงี้ยก็คือบอกว่ามอบให้รองผู้ว่าที่มาดูงานเลยเขาก็ชอบบอกว่าอนุรักษ์ไว้นะเพราะว่างานตัวเนี้ยหายาก
ค่ะ
อ
อะไรประมาณเนี้ย
ื
ก็เลยบอกว่าเลยส่งเสริมกลุ่มให้ยังคงอยู่อะค่ะ
ม
แล้วก็อีกอย่างก็เราก็ไป
อืม
adapt เป็นตัวอื่นได้เขียนเสื้อทำกรอบรูปใช่ไหมคะแล้วก็แบบว่าไปเขียนเสื้อหม้อห้อมก็สวยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เสื้อหม้อห้อมเสร็จ
อ๋อ
แล้วมาห้อง
ปุ๊บก็ผ้าถุงเหมือนที่พี่เขาใส่ก็เขียนลายได้
ผ้าถุง
อืม
คือเป็นผ้าถุงพื้นดำอย่างเงี้ยแล้วก็เอาขีบทองไปใส่ขีบนู่นขีบนี่ใส่สวยมาก
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราสามารถช่วยอนุรักษ์ศิลปะไทยเอาไว้ได้ด้วยนั่นเองนะคะ
เออ ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
ก็เลยได้รับคัดเลือกด้วย และที่สำคัญถ้าเกิดว่ามาเห็นผลงานจริงๆ จะเห็นได้ว่าผลงานศิลปะการเดินเส้นทองนั้นสวยมากๆจริงๆ มีตั้งแต่ลายง่ายๆ
อืม
ไปจนถึง
ลาย
ลายยากๆแบบที่เห็นด้านหลังเลยนะคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะ
ยากๆใช่ อืม
ทั้งครูหนูแล้วก็คุณนกมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้มาร่วมพูดคุยกันค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะ
ค่ะ
ส่วนช่วงหน้าค่ะเราจะไปดูเทคนิคนะคะในการถ่ายรูปด้วยสมาร์ทโฟนค่ะว่าสินค้าแบบนี้ศิลปะการเดินเส้นทองจะถ่ายรูปออกมายังไงให้สวยงามค่ะ
ชอบงานสวยๆงามๆชอบงานศิลปะหลายๆอย่างค่ะ แต่แบบว่างานเดินเส้นทองพวกนี้เขาจะสร้างสมาธิให้เรา ได้ดีมากขึ้นค่ะ ซึ่งปกติจะแบบเป็นคนใจร้อน ตอนนี้ก็ใจเย็นลงเยอะ ไม่งั้นจะมาวาดพวกนี้ไม่ได้เลยค่ะ <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าเราเริ่มไม่มีสมาธิแล้วเราต้องหยุดค่ะ <laughs> เพราะงานพวกนี้นะคะมันเป็นงานค่อนข้างละเอียด แต่ว่าไม่ได้ยากจนเกินไป ค่ะ เป็นงานที่แบบว่าพอเราทำเป็นจริงๆแล้วมันไม่ยากเลย ซึ่งเมื่อก่อนเราคิดว่ายาก แต่ว่าพอใจเรานิ่งใจเราชอบเรารักในการที่ทำแล้วออกมาสวยงาม ทำแล้วพอมันสวยเราก็ภูมิใจเรามีความสุขที่ได้ทำค่ะ และถ้าขายได้ด้วยยิ่งดีเลยค่ะ
มาถึงช่วงที่เราจะพาทุกคนนะคะ ไปเรียนรู้เทคนิคง่ายๆในการถ่ายรูปด้วยสมาร์ทโฟน เอาไว้อัพรูปขายสินค้าออนไลน์บนโซเชียลกันแล้วล่ะค่ะ และช่วงนี้นะคะเราก็มีพี่ภาคแล้วก็ครูหนูค่ะ หรือว่าครูศิริยาป้องเรือนั่นเองค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านเลย
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อย่างที่บอกว่าช่วงนี้นะคะเราจะมาสอนเทคนิคค่ะในการถ่ายรูปแบบง่ายๆ วันนี้นะคะผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ ที่ได้รับแบรนด์ ONIE เป็นศิลปะการเดินเส้นทอง ซึ่งมีความประณีตสวยงามมากๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องถามพี่ภาคว่าเราจะถ่ายรูปแบบไหนคะถึงจะนำเสนอผลงานชิ้นนี้ออกมาได้สวยงามที่สุด
โอ โอเคเบื้องต้นเนี่ยผมเห็นมีเนี่ยมีคุณพี่ๆเขานั่งทำลายอยู่แล้ว
อืม
ก็เดี๋ยวจะสาธิตจากตรงนี้เลยก็ได้จะนำเสนอว่าจริงๆแล้วกว่าจะมาเป็นสำเร็จรูปเนี่ยมันมีกระบวนการอะไรบ้าง
กว่าที่ เราจะต้องเซตยังไงคะสำหรับแบบฉากที่เราจะใช้ในการถ่ายรูป
คือจริงๆไม่ต้องเซตเลยก็ได้ครับก็ให้มันเป็นธรรมชาติเลยว่า
ค่ะ
เขาทำงานกันยังไงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
โอเคงั้นเริ่มเลยดีกว่าค่ะพี่ภาคทำกันอยู่เลย
จะขอขยับตัวไปข้างหลังนิดนึงนะ
โอเคได้เลยค่ะ
อ๋อพี่ก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
คุณครู เดี๋ยวคุณครูก็ต้องตามผมมานิด
คุณครูขยับมา
ตามเข้ามาโอ
นึงก็ได้ครับ
ด้วย
เค
นี
คือตอนนี้ทางคุณพี่เขาเนี่ยกำลังลงลายอยู่แล้ววิธี
่
ค่ะ
การที่เราจะนำเสนอ
ค่ะ
ว่าเฮ้ยเราอยากนำเสนอว่าเนี่ยมันมีขั้นตอนยังไงอะไรเงี้ยผมก็จะแนะนำว่าลองถ่ายเป็นมุมท็อปด้าน
อืม
อ๋
บน
อืมขอบด้านบนอ๋ออ๋อ
อ ให้เห็นลายชัดๆว่าขั้นตอนการทำเป็นยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประมาณนี้ก็คือตั้งกล้องสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยให้
อืม
อ
ขนานกับพื้นไปเลย
ให้ขนานกับพื้น
า
แล้วก็จัดวางองค์ประกอบก็คือ ให้มันพอดีเฟรมแค่นี้เลยครับ
อืม
อันนี้แม่ก็ทำไปปกติเลยนะคะ
ทำปกติได้เลยครับ ประมาณนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าเนี่ย
อ๋อ
ในภาพของเรามันมีอะไรบ้างก็คือมีตัวอย่างก็คืออันนี้ของลายแล้วก็มีลวดลายที่กำลังทำ
ค่ะ อืมค่ะ
เราก็แค่จัดวางองค์ประกอบเสร็จแตะโฟกัสที่หน้าจอหนึ่งทีครับ แล้วก็กดชัตเตอร์
อ๋อ
หรือถ้าเราถ่ายไปแล้ว เรารู้สึกว่าเราอยากเปลี่ยนสมมติว่าให้คุณพี่ขยับมือลงมาตรงนี้นิดนึงเราก็สามารถ
อ
อืมื
ทำได้
ม
อืม
โดยที่สมาร์ทโฟนเราหรือกล้องเรายังอยู่ที่เดิม
อืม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 
แค่นี้เลยครับ
โอเครูปก็จะออกมาปิ๊งเลยใช่ไหมคะโอ
ใช่ นี่แหละเนี่ยเราก็
้
ขอถามนิดนึงค่ะ
สามารถ ได้ครับ
สำหรับขั้นตอนการทำอย่างเงี้ยค่ะเราควรที่จะต้องมีคนที่ทำกำลังทำอยู่จริงๆใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าภาพที่ได้ก็จะสามารถสื่อได้ว่าเนี่ยมันคือการทำจริงๆเป็นการเล่าเรื่อง
ลองบ้างดิคะ
ได้ครับ
ไม่ได้แบบว่าค่อยมีแบบว่าถ่ายแบบนี้อะ
<laughs> อันดับแรกเปิดสมาร์ทโฟนเสร็จแล้วก็ที่ผมบอกก็คือ
มีแบบว่าถ่าย เปิดสมาก็วาง
ตั้งกล้องให้ขนานก่อนอันดับแรก
อ๋อ
เดี๋ยวอาจจะต้องให้น้องแพรวช่วยประคองกล้อง
ค่ะ
ประคองกล้องพี่ใช่
ให้คุณครูนิดนึง
อ๋อโทษนะคะคุณโทษนะคะ
ไหมคะ
ขออนุญาตนะครับนิดเดียวนิด
โทษนะคะพี่นก
ชื่อประมาณนี้ได้
เดียว
ประมาณนี้ใช่ไหม
ไหมคะ
ตรงนี้ขนานหรือยัง
คะ อ่ะโอเคอีกภาพหนึ่งนะคะ
นี่แพรวขึ้นอีกนิดนึง
อ๋อขึ้นอีกนิดนึงเหรอคะประมาณนี้ได้ไหมคะ
เป็น
ของคุณครูต่ำลงครับฝั่งคุณครูต่ำลงแล้ว
อ๋อเราไม่
ต่ำลงโอเค
ก็ทั้งหมดต่ำลงทั้งหมดต่ำลง
ขนาน
แล้วก็
เอาลงเอาต่ำลงกว่านี้หน่อยนึงค่ะ
ทั้งหมดต่ำลงอีกนิดนึงครับของคุณครู
เดี๋ยวเรากด
ต่ำลง
ต่ำลงด้วย
โอเค
โอเค
โอเคโฟกัส
ประมาณนี้
โอเค
นั่นแหละแล้วลองเช็ครูปดู
โอเค
นี
ครับ
อ่ืม
ช็อตต่อไปล่ะคะพี่ภาคเราจะถ่ายแบบไหนดี
โอเคต่อไปพอดีผมเห็นนี่ถุงผ้า ซึ่งมี
อืม
อ๋อ
ลวดลายเหมือนกันก็น่ารักดีเดี๋ยวจะ
อืม
ค่ะ
ลองให้คุณครูเลือกก็ได้ครับว่าอยากได้ใบไหน
ใบนี้ดีไหมคะ
อืม โอเคใบนี้นะคะ
เนาะ
ใบนี้
เนาะที่ว่ามีแบบว่าลวดลายสวยงามม
ค่ะ ใชี
สีสัน่ที่บอกว่า
แล้วก็วางอย่างนี้
โอเค
อ๋อแล้วก็หาพื้น
วิธีการมันก็จะคล้ายๆกับมุมเมื่อกี้
อืม
สีเข้มหน่อยถูกไหมคะ
ใช่ เดี๋ยวผมขยับตรงนี้นิดนึง
โอเค
เรามีผ้าสีเข้ม
การเหมือนเดิมเลยครับคุณครูก็
มา
ค่ะ
ค่ะ
คือตั้งสมาร์ทโฟนของเราให้ขนานกับพื้นเนี่ย
มุมเดิม
ผมพับอย่าง
มุมเมื่อกี้เลย
คุณครูลองดูตัวอย่างผมก่อนนะ
ค่ะ
เนี่ยเวลาผมตั้งกล้องเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะจัดวาง
อืม อืม
สมมติอันนี้เอาลงมาหน่อยก็ได้
อืม
ก็ยังได้แล้วก็กดโฟกัสหนึ่งที
อืม
กดถ่าย
โอเค
รูปที่เราได้ก็จะประมาณนี้ครับแค่นี้เอง
โอเคเยี่ยมเลยเนาะ
โอ้โหมาค่ะเป็นกำลังใจให้
อันดับแรกเหมือนเดิมครับขนานกับพื้นใช่ไหม
ผ่านกับพื้น
เราต้องช่วยจับไหมคะ
ตอนนี้
ประคองใช่ไหมคะ
มันจะเทไปนิดนึงครับ
อ๋อมาเดี๋ยวเราช่วยนะคะ
อืม
เราดูภาพรวมก่อน
อ๋ออ๋อ
แล้วก็
ได้ค่ะ
ตรงเชือกตรงถุงเรียบร้อยไหมเอ่ย
จะให้ผมขยับอะไรไหม
โอเค
อยากให้คุณครูลองจับ
บอกได้เลยบอกได้เลย
ขยับตรงนี้นะคะขึ้นมาหน่อยเนาะมันจะได้เห็น
เอาสูงนิดนึง
โอ
แบบชัด
ใช่ไหม
เคจะได้สองข้าง
โอเค
อย่างนี้ได้ไหมครับ
เท่ากันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วก็กดเลยนะ
แล้วเราต้องจิ้มไปที่หน้าจอทีนึงเพื่อให้
โฟกัสหนึ่งท
โอเคโอเคจิ้มแล้วนะคะ
มันชัดโอีเค แล้วก็
ครับ
ตอนนี้เราก็ได้2ช็อตแล้วนะคะ
สองช็อตแล้ว
ได้ทั้งแบบที่มีขั้นตอนการทำ
ครับ
กับแบบที่เป็นกระเป๋าพอแอบเห็นด้านหลังมีเสื้อด้วยเสื้อน่าจะได้รับความนิยมนะคะคุณครูใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เนาะเพราะฉะนั้นเสื้อเราควรจะถ่ายยังไงดีคะเพราะว่าตอนนี้อยู่ในไม้แขวนเพราะว่ามันน่าจะไม่ค่อย
ไม่แขวนยับแน่นอนโดยปกติครับคุณครู
อาจจะไม่ค่อยสื่อเท่าไหร่
ก็จะใส่หุ่น
ใส่หุ่นใช่
ใส่หุ่นหรือ
แล้วก็พับพับแบบเหมือนที่เขาพับขายให้เห็นลายใช่ค่ะ
อ๋อให้เห็นลายใช่ไหมครับ
ค่ะตอนนี้เรามีหุ่นอยู่ที่นี่ไหมคะ
อะไรประมาณเนี้ย อ๋อไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะ
ถ้าไม่มีหุ่น
อ่า แล้วเราจะทำยังไงดีคะ
ทำไงดี
โอเควิธีการแก้ปัญหาอีกอย่างคือหาคนใส่เลย
ค่ะ หาคนใส่เลยใช่ไหมคะ
ก็คือเหมือนการใช้งานจริง
โอเคค่ะแล้วค่ะจะเป็น <laughs>
คือตอนนี้อาจจะต้องรบกวนน้องแพรว
ได้งั้นเดี๋ยวเราไป
ใช่ค่ะจะไปให้เห็นของจริงเลย
เปลี่ยนเสื้อแล้วก็ไปหามุมถ่ายสวยๆกัน
โอเคได้
ตอนนี้พอก็เปลี่ยนเสื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ มาใส่เสื้อที่เป็นการใช้ศิลปะการเดินเส้นทองเสื้อสวยมากๆเลยคุณครู
สวยมาก
แล้วตอนนี้เราก็ย้าย location มาแล้วด้วยจากตอนแรกเราอยู่ด้านในตอนนี้ออกมาด้านนอก
ครับ
ด้านนอก
ทำไมเราถึงต้องมาอยู่ข้างนอกแบบนี้ด้วยอะคะ
<laughs>
<laughs>
ก็คืออยากจะนำเสนอว่าจริงๆแล้วอ่ะจริงๆถ้าเกิดเรารู้เบื้องต้นวิธีการถ่ายภาพเนี่ยเราก็จะสามารถถ่ายตรงไหนก็ได้
ค่ะ
อย่างเมื่อกี้ถ้าเราถ่ายข้างในได้ไหม
มันดูแล้วพื้นที่มันรกไปนิดนึงครับ
อ๋อค่ะ
อ๋อไหมคะ
หรือถ้าเกิดเราอย่างในอาคารหรือว่าตัวบ้านเราอย่างเงี้ยมันมีผนังสีขาวหรืออะไรเงี้ยที่มันเพลนๆอ่ะก็สามารถเหมือนกันครับคุณครู
อ๋อค่ะ
เอาแบบที่มันเป็นพื้นๆจะได้แบบ
อืม
ใช่ครับ
เสื้อจะได้เด่น
เพราะเราต้องการขายเสื้อ
ใช่ ค่ะ
ๆถ้าอย่างตรงนี้ล่ะคะด้านหลังเป็นต้นไม้เยอะๆแบบนี้มันจะดูรกไปไหมอะคะพี่ค่ะ
ก็เดี๋ยวต้องสาธิตให้ดูว่า
อืม
ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเป็นยังไง
อืม มาค่ะงั้นเดี๋ยวเราต้องยืนตรงไหนยังไงดี
เดี๋ยวให้น้องแพรลองยืนข้างหลังนี้ก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวผมจะสาธิตให้คุณครูดูก่อนว่า
อืม
วิธีการถ่ายภาพถ่ายยังไง
โอเค
ในกรณีเรามีนางแบบมาใส่
โอเค เป็นพรีเซนเตอร์ให้เราใช่ไหมคะ
เสื้อผ้าของเรา คืออย่างเงี้ยผมตั้งกล้องตอนนี้ใช่ไหมคุณครู
โอ้สวยมากเลย ค่ะค่ะ
มันจะกว้างไปนิดนึง
อือฮึ
ทีนี้ ผมก็จะซูมเข้าไป
อ๋อ
นี
อืม
ซูม
่
อืม
ประมาณนี้เหมือนเดิมครับตั้งกล้องให้ขนานอันนี้เราเป็นคนเราก็ต้องตั้งกล้องให้ขนานกับคน
อืมอืม
อ่า
นี่อย่างเงี้ยเลย ใช่ไหม
อืม
เสร็จปุ๊บผมก็แตะโฟกัสเหมือนเดิม กดถ่าย
อืมกดถ่าย
แค่นี้เลยครับ
โอเค
ส่วนลายมันจะชัดไม่ชัดเราสามารถบอกนางแบบได้
โอเค
สมมติว่าหน้าตรง
หน้าตรง
ค่ะ
เป็นนางแบบนายแบบเราสามารถบอกเขาได้ถูกไหมนี่
ค่ะค่ะ
เปลี่ยนท่านะคะ
อืม
ประมาณนี้ เราสามารถบอกมือล้วงกระเป๋าหรืออะไรอย่างเงี้ยได้หมด
เอามาโอ
มือล้วง
เลย
้
กระเป๋า
โอ
แน่นะ
้
ประมาณนี้ครับคุณครูลองดู
นะ
นะ
ให้คุณครูลองบ้าง
<laughs>
อันดับแรก
ให้ขนาดใช่ไหมคะมันกว้างใช่ไหมคะ
คือตอนนี้มันกว้างอยู่เราก็ซูมเข้าไป
ค่ะโพสรอสมเด็จ
ครึ่งตัว
เพราะว่าตอนนี้เราต้องการนำเสนอเสื้อของเรา
นะประมาณครึ่งตัว
เจอใช่ไหมคะ
ลายบนเสื้อ
อันนี้พอยังคะประมาณเนี้ย
ก็อาจจะอีกนิดนึงก็ได้ครับ
อืมโอเค
ครึ่งตัวคือเหนือเข่า
โอเคครึ่งตัวคือเหนือเข่าโอ้เยี่ยมเลย
ใช่ แล้วก็ตั้งกล้องให้ขนานกับตัวแบบของเรา
ตั้งกล้องให้ขนาดกับตัวแบบของเราอือหือ
เชิดหน้าขึ้นนิดนึง
เชิดหน้าขึ้นนิดนึงโอเค
แล้วก็อันดับต่อไปคือ
โฟกัสที่ภาพตั้งนะโอเค
แตะโฟกัส ใช่ครับแล้วก็กดถ่าย
แล้วก็กดถ่าย
ทีนี้พอเราคล่องวิธีการละ
อือฮึ
เราก็ดูเรื่องลายเสื้อว่ามันครบไหม
อือฮึ
ถ้าเกิดไม่ครบหรือว่าเราอยากให้แบบทำท่าแบบไหนเราสามารถ
อืม
โอเค
สั่งได้
โอเค
ทำท่าไหนดีคะคุณครู
ค่ะ
<laughs> เอาท่าไหนดีเอ่ย
โอเค
คุณครูบอกได้เลย
นี้แล้วกันเนาะ
ลองดึงเสื้อนิดนึง
ลองดึงเสื้อนิดนึงนะคะโอเค
ให้ลายมันตึง แตะโฟกัส
โฟกัสโฟกัสอีกครั้งหนึ่ง
นั่นแหละครับ
โอเค
แล้วก็กดถ่าย
กดถ่าย
เปลี่ยนท่าอีกสักท่าหนึ่งก็ได้
เปลี่ยนท่าอีกคะ
คุณครูลองหันตัวทางนี้บ้าง
เอียงซ้ายเอียงขวา
อ่าอย่างนี้เหรอคะ
ได้
เหมือนเดิมคุณครู
เหมือนเดิมใช่ไหมคะพี่เขาบอกว่าตั้งกล้องโอเค
ครับ
อืม
ประมาณนี้
ประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วก็โอเคกดถ่าย
อันนี้ระวังแขนหลุดนิดนึงแล้วก็หันกล้องช่วย
อ๋อระวังแขนหลุดใช่ไหมคะ แล้วก็หันกล้องช่วย แล้วก็แตะโฟกัส
แตะโฟกัส
โอ้สวยมากเลย
อ่า
โอ้โฮสวยมากเยี่ยมเลย
อ
<laughs>
นี่โอ้
โอ้
อ๋อคือเหมือนกับว่าถึงแม้ว่า
<laughs>
background ด้านหลังจะเป็นต้นไม้นะคะ
เออ
ครับ
ใช
แต่ด้วยความที่เราเหมือนซูมเข้าไปมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า
่
background มันไม่ได้รบกวน
โอ
อ่า
ตัวผลิตภัณฑ์ของเราก็
้ อืม
ใช่
ยังเห็นตัวคนแล้วก็เสื้อเด่นอยู่วันนี้ค่ะขอบคุณทั้งคุณหนูแล้วก็พี่ภาคด้วยนะคะที่มาเรียนรู้เทคนิคการถ่ายรูปไปพร้อมๆกันนะคะขอบคุณทั้งสองท่านด้วย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
สวัสดีค่
ค่ะ
ครับคุณครู
ะสวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือศิลปะการเดินเส้นทองนะคะจากกศน.ตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจันทบุรีจังหวัดจันทบุรีนั่นเองค่ะต้องบอกเลยว่ามีความประณีตแล้วก็สวยงามมากๆจริงๆนะคะส่วนครั้งหน้าค่ะ ONIE me dee ของเราจะไปมีดีที่ไหนต้องคอยติดตามนะคะวันนี้พวกเราทั้ง3คนขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ